นโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังโหม ธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหม ธรรมมังโหมสังฆังล pues mm. ้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหม ธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอนันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธัทงโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล <balanced> ้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังลอง então, ongs, ans ans erm ้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโ er หมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุ <abilities> ทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพ <abilities> ุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อ,อาามอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้ nice อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม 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 สังคังล้อมอ home, ันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุ Home, ทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม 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 สังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธงทังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันต,ติพุทธททังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธททังโหมธรรมังโหม สังคังล้อมอันตรายา,า,าวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหม สังคังล e, ้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังคังล้อมอันตรายาวินาศสันติ